สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับพี่โตอยากรู้ว่าระหว่างยาเผาไหม้ตัวใหม่ชื่อสามัญไดคอตไดโบไมด์ กับยากลูโฟซิเนตบวกยา 2,4-D เนี่ยยา2ตัวนี้ตัวไหนมีประสิทธิภาพฆ่าหญ้าตายได้ดีกว่ากันนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับผมเราใช้ยาไดคอตไดโบไมด์เนี่ย เอามาฉีดในไร่อ้อยแปลงนี้นะครับผม ก็ฉีดไปเมื่อวานนะฮะ วันนี้ก็ ใบไม้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยนะฮะ เข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับผมจากเมื่อวานนี้ที่ฉีดนะฮะ ยอดของยาเนี่ยมันก็เริ่มไหม้หมดแล้วนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เป็นยาเผาไหม้นะฮะ ฉีดเช้าๆบ่ายๆก็ ยาเขาก็เริ่มไหม้แล้วนะครับผม ทีนี้ พี่โตอยากรู้ว่าประสิทธิภาพอะ ระหว่าง2ตัวเนี้ยอันไหนดีกว่ากันวันนี้พี่โตก็เลยจะมาใช้ยา ชื่อสามัญ กลูโฟซิเนต แล้วก็บวกกับยา 2,4-D นะครับผมเอามาฉีดในไร่อ้อยแปลงนี้นะฮะ มันเป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับผม เดี๋ยวเมื่อวานเราฉีดแปลงนี้ วันนี้เราจะมาฉีด ฝั่งนี้อัตราส่วนในการผสมยานะครับเราจะใช้ยากลูโฟซิเนต2ลิตรบวกกับยา 2,4-D ครึ่งลิตรเดี๋ยวเราจะมาทำการตวงยาใส่ถังตวง2ลิตรนะครับผม วิธีแกะตรงนี้นะฮะตรงนี้ครับผมเขาจะมีปุ่มอยู่นะฮะปุ่มอันนี้นะครับผมเราก็วางไปแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็กดแล้วก็บิดแบบนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะเปิดออกมาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็เทยากลูโฟซิเนต2ลิตรที่เราตวงเอาไว้เมื่อกี้นี้ฮะ เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะเติมยาชื่อสามัญ 2,4-D ลงไปนะครับผมเราใช้แค่ครึ่งลิตรนะฮะอันนี้มีอยู่ครึ่งลิตรพอดีนะครับผม เหลือจากที่ฉีดเมื่องวดที่แล้วนะฮะ เทลงไปเลยนะครับผมครึ่งลิตร เครื่องพ่นยาที่ใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นเครื่องพ่นยาแบบเครื่องยนต์แบบนี้นะครับผมแล้วก็หัวฉีดที่ใช้จะใช้เป็นหัวฉีดแบบพุ่งตรงแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้5วันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า5วันที่ผ่านมาหญ้าเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับผมแปลงนี้5วันนะครับผมแปลงนี้6วันนะฮะเพราะว่าแปลงนี้เราฉีดด้วยยาไดคอตไดโบไมด์นะครับผมเราฉีดก่อน1วันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานของยาไดคอตไดโบไมด์ก่อนนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นยาเผาไหม้นะฮะ ก็เท่าที่ดูนะครับผมตอนนี้หญ้าเขาก็ เริ่มแห้งตายให้เห็นแล้วนะครับผมแต่ก็จะมีส่วนสีเขียว เหลือรอดที่เห็นอยู่นะครับผม เนี่ยแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เนี่ย หญ้าเขาก็จะแห้งตายแล้วนะครับผมแห้งตายแล้วนะฮะ แต่ก็จะมียอดหญ้าสีเขียวโผล่ให้เราเห็นอยู่นะครับผมก็นั่นก็หมายความว่าหญ้าเนี่ยเขาตาย ไม่ 100% นะฮะก็ตายอยู่ประมาณ 80% นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับผม ฝั่งนี้เราฉีดด้วย ยากลูโฟซิเนตผสมกับยา 2,4-D นะครับผมจากที่เราเห็นนะก็ถือว่า ก็เริ่มแห้งตายแล้วนะครับผม เริ่มแห้งตายแล้วนะฮะ พวกหญ้าใบแคบหญ้าใบแหลมนี้ ก็ถือว่าเหลืองแล้วนะครับผมแต่ก็ยังตายไม่สนิทนะก็ยังเห็นว่ามันมียอดสีเขียวๆปะปนอยู่นะครับผม เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เราฉีดเนี่ย มันมีฝนตกลงมาตลอดเลยนะครับผมก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้การฉีดยาฆ่าหญ้าในครั้งนี้เหมือนหญ้ามันตายไม่สนิทนะครับผม แต่ว่าถือว่าตายระดับนี้เราก็โอเคแล้วนะครับผมพี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมว่าการทดลองครั้งนี้อาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนนะครับผมเพราะว่า ฝั่งนี้ที่เราฉีดด้วยยาเผาไหม้หรือว่ายาไดคอตไดโบไมด์เนี่ยแม้ว่าวันที่ฉีดจะไม่โดนฝนแต่ว่าวันต่อๆมาก็โดนฝนเรื่อยๆนะครับผมทำให้การฉีดยาฆ่าหญ้าในครั้งนี้หญ้าตายไม่สนิทนะครับผมมันก็จะมีพวก ยอดเขียวๆหลงเหลืออยู่นะครับผมก็คือหญ้ามันตายไม่สนิทไม่ 100% ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้ที่เราฉีดด้วยกลูโฟเนตผสมกับ 2,4-D หนักกว่าฝั่งนี้อีกก็คือฝั่งนี้ ฉีดเสร็จตอน 11 โมงนะครับผมพอบ่าย 2นี่คือฝนตกลงมาเลยนะฮะแล้วตกเยอะแล้วก็ตกทุกวันด้วยนะครับผมหญ้ามันก็เลยเหมือนไม่ค่อยตายนะฮะเห็นไหม ตายมั่งไม่ตายมั่งนะครับผม โดยเฉพาะหญ้าเถาที่เป็นพวกหญ้ากระอึกจะไม่ค่อยตายนะฮะส่วนพวกหญ้าใบแคบก็ตายดีนะครับผม ก็บางสายพันธุ์ก็ตายดีบางสายพันธุ์ก็ไม่ตายนะฮะมันก็เลย ทำให้การทดสอบประสิทธิภาพยาครั้งนี้ มันยังเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับผม ด้วยความที่ยาไดคอตไดบะไมด์กับยากลูโฟเนตเนี่ยมันเป็นยาที่เหมาะที่จะฉีดในช่วงที่ดินแห้งๆหรือว่าช่วงปลอดฝนนะครับผมแต่ว่าพอเราเอามาฉีดช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเลย ยังเห็นผลไม่ชัดเจนนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำคลิป ทดลองยาให้ดูใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะเลือกช่วงที่มันแบบฝนไม่ตกน่าจะดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ